โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง2อย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมถ้าใครกำลังหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้าน Elite Shop นะครับผมบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass เริ่มต้นที่ rate 3ถึง9แล้วก็ระบบกลุ่มนะครับผม rate 5เลยนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับด้วยระบบเติม Payout ที่อัตโนมัตินะครับผมมีทั้งระบบ True Wallet แล้วก็ True Money นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ของทาง Elite Shop เลยนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Project X กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผมหรือว่าแนะนำการหาดราก้อนบอลในเกมนี้หรือว่าหาของต่างๆในเกมนี้นะครับก็วิธีการของดราก้อนบอลเนี่ย จะมีโอกาสนะครับผมไม่ใช่มีโอกาสสิต้องพูดว่าเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับดราก้อนบอลนะครับผมซึ่งก็ถ้าเป็น VIP Server ก็จะกะเวลาง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟปกติก็ต้องถามคนในเซิร์ฟหรือไม่ก็ลองบินดูเอานะครับผมซึ่งดราก้อนบอลเนี่ยเกิดทุกๆ1ชั่วโมงแล้วก็จะหาย เนี่ยผมลองนับเวลาดูแล้วนะคือประมาณ20นาทีผมมาหามันไม่เจอแล้วเพราะงั้นเนี่ยให้ตีรวมๆไปว่าเกิดทุกๆ1ชั่วโมงหายทุกๆ15นาทีแล้วกันนะครับผมถ้าให้ข้อมูลผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็วิธีที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆเนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้ส่วนตัวเองนะครับผมถ้ามีจุดบอกแท่นตรงไหนที่ผิดพลาดไปหรือว่าตกหล่นไปก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมอาจจะฟังดูงงหน่อยนะก็ช่างมันเถอะโอเคมาเริ่มหาเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับจุดแรกที่ผมหาเนี่ยจะเป็น เกาะซื้อของหรือว่าเกาะต้นไม้ชมพูนะครับผม ก็วิธีการจุดแนะนำเป็นไม้กวาดนะหรือว่าใครมีผลที่สามารถบินได้ก็เอาผลที่บินได้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผลแสงหรือว่า ไว้บิน magic ของแบ็คโคเบอร์ก็ได้นะครับผม จุดแรกคือจุดหลัง map ตรงนี้นะครับผมจะเกิด1จุดนะครับแล้วก็จุดต่อไปของเกาะชมพูก็คือจะเป็นตรงนี้นี่ไง เกิ <laughs> ดพอดีเลยอันนี้คือกีมัวนะครับผมซึ่งใน1ชั่วโมงเนี่ยจะมีโอกาสเจอดราก้อนบอลธนูกีมัว ผลไม้รีสแตทแล้วก็โซรีเผานะครับเจอ5อย่างเลยนะอันนี้คือจุดที่2นะครับอันนี้เจอกีมัวเอาใช้ไปเลยแล้วกัน ได้เลย มาชิโร่คิกก็ปล่อยไปครับผมไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตอนนี้คือเกมเขาปรับเป็นชาร์จตัว G แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณตัวชิปคือไม่ได้นะโอเคนี่จุดที่2นะครับผมอยู่ตรงด้านขวาตอนเริ่มนะแล้วก็จุดที่3อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะต้นไม้ชมพูนะครับแล้วก็เกาะต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือเป็นเกาะเวล100กว่าๆที่มีต้นไม้สีส้มนะครับโอเคเกาะสีส้มตรงนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ4จุดนะครับผม จุดแรกจะเป็นจุดใกล้ๆมอนตรงนี้นะมอนสีขาวตรงนี้ไม่รู้เวลไรนะครับจุดตรงนี้1จุดนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น2ตรงนี้อีก1จุดนะครับนี่จุดที่2อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่3อยู่ตรงมอนใกล้ๆนี้ที่เพื่อนผมฟาร์มอยู่นะ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่3นะครับผมเพื่อนผมฟาร์มอะไรอยู่นะฟาร์มมอนใช่ไหมแล้วก็จุดที่4คืออยู่บนเขาตรงนี้นะครับผมประมาณ4จุดนะโอเคแล้วก็เกาะต่อไปนะครับผมเป็นเกาะ ต้นไม้สีส้มเหมือนกันแต่ว่าเป็นเกาะที่เล็กกว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเราถึงเกาะต้นไม้สีส้มที่เป็นเกาะเล็กกว่าแล้วนะครับก็เกาะนี้มีประมาณ3จุดนะครับผมที่ผมจำได้นะนี่คือจุดที่1นะครับแล้วก็จุดที่2อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดที่3คืออยู่ตรงนี้นะครับ3จุดด้วยกันนะครับผมสำหรับ เกาะต้นไม้สีส้มเกาะเล็กนะครับผมแล้วก็ต่อไปคือเป็นเกาะที่บอสกรเกิดนะครับโอเคนะครับซึ่งเกาะต่อไปที่มาคือเกาะกรนะครับผมวิธีการ เช็คว่าตรงไหนบ้างก็หลักๆคือตรงบอสกรประมาณ2จุดนะครับผมบอสกรคือตรงนี้นะ นี่ตรงนี้1จุดนะครับผมที่บอสกรนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับนี่ไงดราก้อนบอลเกิดพอดีเลยนะครับ นี่นะครับผมดราก้อนบอลจะรูปร่างประมาณนี้นะครับผมซึ่งวิธีการดู ถ่ายรูปแป๊บวิธีการดูว่ากี่ดาวเนี่ยเราพยายามมองตรงนี้นะครับผมให้แบบตัวละครแล้วเนี่ย ให้ตัวละครเราเดินให้แบบว่าหน้าจอเราเต็มไปด้วยดราก้อนบอลอย่างนี้นะครับผมหรือว่าดูอย่างนี้ก็ได้นะถ้าใครดูได้นะครับนี่แบบนี้ก็ได้ไอเนี่ยคือ3ดาวนะครับผมซูมเข้าเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับดูง่ายสุดแล้ว3ดาวนะครับส่วนคนที่งงว่าผมจะดูยังไงว่าผมเนี่ยมีดาวที่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าเวลาเก็บมันขึ้นแค่1ดาวเองคือในเรื่องของจุดไหนว่าดาวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะรวบไปยัง ท้ายคลิปว่าพอมีอะไรบ้างแล้วก็ดราก้อนบอลเนี่ยลูกที่1ถึง7อยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม คือถ้าเรามีลูกซ้ำอย่างเงี้ยเราก็เรียกเพื่อนมาเก็บว่าเฮ้ยมึงมาเก็บหน่อยของกูเนี่ยของกูเนี่ยมันเก็บไปแล้วลูกที่3อันนี้คือเก็บไปเห็นไหมครับลูกที่3คือผมมีแล้วมันก็เลยแบบว่าซ้อนกันไปก็อดไปนะครับผมโอเคมาจุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนี่คือจุดที่2ของเกาะกรนะครับผมแล้วก็จุดที่3จะอยู่ตรงปากถ้ำตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงปากก่อนเข้าถ้ำมาที่กรนะครับ ตรงไม่ใช่ตรงนี้อันนี้คือ drop arrow นะครับผมนี่นะ นี่คือ drop arrow อ้าวเดี๋ยวจมพื้นโอเคนี่คือ arrow โอเคตรงนี้นะครับผมปากถ้ำแล้วก็ออกจากปากถ้ำมาด้านขวานิดนึงก็เจออีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นอีกแท่นหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเคนี่ก็จุดที่4นะครับผมเกาะกรแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงมอนเบล90ตรงนี้นะครับจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เกมมันอัปเดตเกาะมาค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าคือแต่ละเกาะก็มันจะไม่มีแท่นตรงนั้นก็ข้ามไปก็ได้นะครับแล้วก็เกาะต่อไปที่ผมแนะนำให้มาเนี่ยคือเกาะสุ่มเผ่านะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าเกาะสุ่มเผ่าอยู่ตรงไหนก็ตามคลิปเลยนะครับคือพวกนี้มันอยู่ใกล้กันไงเราไม่ต้องตัดก็ได้เนาะโอเค ก็คือจุดสุ่มเผ่าที่ผมเห็นเนี่ยมีประมาณ3จุดนะครับผมจุดแรกก็คืออยู่ข้างบนสุดตรงนี้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆตรงรีเอ้ยตรง awake เผ่าไม่ใช่สุ่มเผ่าสิพูดผิดนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับตรงนี้มันจุด awake ครับโอเคจุด awake นะครับผมจุด awake เผ่าคือตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็จุดที่2คืออยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับนี่นะครับผมตรง อยู่โขดหินตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่3คืออยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับผมตรงนี้3จุดนะครับผมสำหรับเกาะ awake เผ่าโอเคแล้วก็เกาะต่อไปที่ผมแนะนำก็คือเป็นเกาะตรงนี้นะครับเป็นเกาะหมู่บ้านตรงนี้ซึ่งผมไม่รู้เรียกว่าเกาะอะไรดีก็ขอเรียกว่าเกาะหมู่บ้านแล้วกันเพราะว่ามีหมู่บ้านอยู่นะครับ โอเคก็ชาร์จไปซึ่งเกาะนี้เนี่ยมีด้วยกันประมาณ 3-4 จุดนะครับผม ก็จุดแรกนะครับผมก็คือจุดตรงนี้ครับ นี่นะ ตรงนี้1จุดแล้วก็จุดที่หมู่บ้านอีก1จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็ตรงไหนน่าลืมแล้วอ่ะ นี่จุดหนึ่งตรงนี้ครับผมเป็นประมาณ3จุดนี่คืออันนี้คือรีเผานะครับเก็บมาครับ โอเคประมาณ3จุดของเกาะนี้นะครับผม เอ้ย4จุด4จุดนี่อีกจุดหนึ่ง <laughs> ก็ว่ามันรู้สึกแปลกๆทำไมมันน้อยจังตรงนี้1จุดนะครับมี4จุดนะเกาะหมู่บ้านโอเค sorry นี่นะครับอีก1จุดตรงนี้นะครับผมโอเค4จุดของเกาะหมู่บ้านแล้วก็เกาะต่อไปนะครับผมที่ผมจะไปก็คือเป็นเกาะหิมะนะครับผมซึ่งเป็นเกาะหิมะเป็นเกาะเล็กนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆเกาะบอสเอเนลนะมีเกาะหิมะอยู่1เกาะนะครับโอเคมาเกาะหิมะตรงนี้นะครับมีอยู่ค่อนข้างหลายจุดนะครับผมดูดีๆนะครับจุดแรกคือบนเกาะตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับจุดแรกอันนี้คือนี่คือผลไม้รี stat นะครับถ่ายรูปไปก่อนครับผม นี่คือผลไม้ stat 1จุดนะครับผมจุดที่2คือตรงนี้ครับจุดที่2คือตรงนี้ ตรงเกาะนี่ตรงหลังเกาะนี้ตรงนี้นะครับผมจุดที่2แล้วก็จุดที่3คือตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่4คือตรงนี้ครับ ไหนวะ นี่จุดที่4คือตรงนี้ครับผม4จุดนะครับผมสำหรับเกาะหิมะเล็กนะครับผมแล้วก็หลังจาก เนี่ย คือมันจะไกลแล้วก็คือจุดต่อไปที่เราจะไปก็คือเป็นจุดตรงนี้ครับ คือเป็นจุดตรงนี้นะครับผมเป็นเกาะเกิดนะครับผมหรือว่าเกาะเริ่มต้นของเราเองนะครับผมซึ่ง วิธีการไปเราต้องข้ามเมนูไปเลยก็ได้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอตัดแล้วกันมันไกลพอสมควรนะครับเดี๋ยวตัดไปเลยครับโอเคนะครับผมเรามาถึงเกาะเริ่มต้นแล้วนะครับซึ่งเกาะเริ่มต้นเนี่ยมีแท่นอยู่ด้วยกัน2จุดนะครับผมหลักๆก็คือตรง ท้ายเกาะแหละนะครับผมจะมี2จุดใกล้กันเลยนะครับสำหรับแท่นในเกาะแรกโอเคนะครับผมก็วิธีผมก็ประมาณนี้นะครับคือผมเนี่ยจะเริ่มจากริมแมปเนี่ยอ้อมไปเรื่อยๆอ้อมไปเรื่อยแล้วก็มาจบที่เกาะแรกตรงนี้นะครับผมจะมีโอกาสเจอทุกอย่างเลยซึ่งในคลิปเนี่ยก็เจอทุกอย่างเลยนะเจอดราก้อนบอลลูกที่3เจอกีบัวเจอธนูแล้วก็เจอรีเผาแล้วก็เจอรี stat ครบทุกอย่างเลยนะครับถ้าทำตามผมเนี่ยหรือว่าบินตามผมก็ เจอทุกอย่างอย่างนี้แหละนะครับผมถ้าไม่มีใครแย่งอะนะ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดไปยังหน้าเทโรนะครับผมแล้วก็อธิบายว่าดราก้อนบอลเนี่ยลูกเท่าไหร่อยู่ตรงไหน ลูกที่1ถึง7อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็เวลาเราขอพรเนี่ยมีพรอะไรให้เราขอบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปหน้าเทโรเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเทโรนะครับผมซึ่งมันโหลดนานมากนะครับรออยู่พักนึงเลยโอเค หน้าเทโรตรงนี้นะครับผมจะบอกจุดว่าดราก้อนบอลจุดไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมก็ตามคลิปเลยนะครับ ข้างบนผมเรียกว่าบนกลางแล้วกันนะ บนกลางจะเป็นลูกที่1นะครับผมแล้วก็ซ้ายบนลูกที่2ขวาบนลูกที่3แล้วก็ซ้ายล่างลูกที่4ขวาล่างลูกที่5แล้วก็ กลางล่างลูกที่6แล้วก็ตรงกลางลูกที่7นะครับผมโอเค หลังจากที่เพื่อนๆเก็บครบ3เอ้ยเก็บครบ7ลูกแล้วเนี่ยด้านบนตรงนี้ครับผมด้านบนประมาณตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์วนๆอยู่นะจะมีเขียนว่า อ่านว่าอะไรวะบอส <laughs> บอสอ่านว่า shenron ผมว่า shenron แล้วกันทานบิดขออภัยนะครับ shenron summon นะครับผมก็กด summon ไปแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ครับ โอเค จะขึ้นหน้าต่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะครับผมซึ่งพรแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีถามว่า ก็จะมีให้เราเลือกว่า I want to richer I want some item I want to strong I want to go stronger I want to reborn จะมี 5 อันนะครับผมซึ่งแต่ละอันก็จะมาอธิบายในคลิปนี้เลยนะครับผมโดยที่ข้อมูลต่างๆจะอ้างอิงจากเทโรของเกมเท่านั้นนะครับผมหัวข้อแรก I want to richer ก็คือฉันต้องการที่จะรวยนะครับผมจะได้หรือว่าเงิน2 2,500,000นั่นแหละครับแล้วก็อันที่2นะครับ I want some item นะครับผมก็คือจะได้เป็น rare arrow 1 1ธนู rare 1อันนะครับผมแล้วก็ rare grimoire อีก 2 ชิ้นนะครับซึ่ง rare arrow ก็จะเป็นแบบมีออร่านิดนึงอ่ะอันนี้คือ rare arrow นะครับผมจะหัวแดงๆอย่างนี้นะแล้วก็ rare grimoire จะเป็นสมุดม่วงๆแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็หัวข้อที่3นะครับผม I want to be a stronger นะครับ ก็คืออันที่3เนี่ยคืออันที่คุณทุกคนน่าจะเลือกกันเพราะว่าอันที่3นะครับผมจะมีโอกาสได้รับ Requiem Arrow นะครับผมซึ่ง Requiem Arrow เนี่ยจะได้พลังที่นอกเหนือจาก shop ในเกมนะครับผมก็หลักๆของ Requiem Arrow คือไหนนะนี่นะครับ คือจะเป็นธนูสีม่วงนะครับผม หลักๆก็จะมี God Speed ของคิรัวใน Hunter x Hunter หรือเปล่าอันนี้มั่นใจนะครับผมสามารถมาแก้ข้อมูลได้นะแล้วก็มีผลพระผลฟีนิกซ์แล้วก็พลังใน Fairy Tail อีก 2 พลังนะครับผมแล้วก็มีเป็นดาบคู่ในเรื่องบีดประมาณนี้นะครับผมสำหรับRequiem Arrow นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 4 นะครับผม I want to go stronger อ่านว่า go หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ คืออันที่ 4 เนี่ยคือเพื่อนๆจะได้ double EXP หรือว่า EXP คูณ 2 เวลา 12 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งอันนี้น่าจะไม่คุ้มสุดละนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม I want to be reborn นะครับผมก็คือ random super rare range ก็คือมีโอกาสไม่ต้องพูดไม่ต้องใช่ไม่ใช่ว่ามีโอกาสสิก็คือเขาเรียกว่าโซสลับเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่ามิงเลยนะครับผมซึ่งเผ่ามิงก็อย่างที่ผมบอกไปในเรื่องในคลิปแบบว่าเผ่าไหนทำอะไรได้ เผ่ามิงก็คือวิ่งและเดินเร็วขึ้น 10%แล้วก็จะมี Electronic Blade Melee Combat ให้นะครับผมแล้วก็ Awaken จะมี Electronic Form ให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับดราก้อนบอลนะครับผมแล้วก็สอนหาต่างๆ แนะนำการหาต่างๆ ว่าบินตรงไหนไปตรงไหนบ้างนะครับผมก็ รวมอยู่ในคลิปเดียวคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าผมเนี่ยพูดติดติดขัดขัดหรือว่าพูดเร็วเกินพูดลิ้นพันจนหลายคนหมั่นไส้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมพอดีมันเป็นสันดานไปแล้ว <laughs> แล้วก็ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าตกหล่นสามารถมาคอมเมนต์ในที่ใต้คลิปเลยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรฝากเช่นเคยก็คือฝากซับช่องฝากสมัครสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ไปแล้วบ๊ายบาย